สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดเรื่องการเติม verb to be ใน present continuous tense ซึ่งเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวครูจะเฉลยให้ฟังนะคะ วิธีการทำแบบฝึกหัดนะคะ โจทย์มีอยู่ว่าจงเติม verb to be ในช่องว่างให้ถูกต้องให้เหมาะสมกับประธานนะคะทีนี้ทำยังไงคะลำดับแรก ก็ นักเรียนต้องจำการผัน verb to be ให้ได้ก่อนนะคะ verb to be มีกี่ตัวคะ มี 3 ตัวใช่ไหมคะ is am แล้วก็ are นี่ค่ะ แค่นี้เอง ทีนี้สิ่งที่นักเรียนต้องทำก็คือ I ใช่ไหมคะ I ใช้กับอะไรคะ I ใช้กับ am แค่นี้เอง เสร็จแล้ว I am washing the dishes in the kitchen now ฉันกำลังล้างจานอยู่ในห้องครัวตอนนี้ มาดูข้อที่2นะคะ My mother and I mother and I มีกี่คนคะสองคนสองคนแสดงว่าต้องใช้ are are นะคะ watching TV now ทีนี้ตรงนี้นะคะที่เราต้องแปลรวบนะคะ are watching แปลว่ากำลังดูทีวีนะคะ My mother and I are watching TV now ฉันกำลังดูทีวีตอนนี้นะคะ ข้อที่ 3ทำยังไงคะ ข้อที่ 3 Tyron and Dino มีกี่คนคะ มี 2 คนก็ใส่ are studying English now Tyron และ Dino กำลังอ่านหนังสือภาษาอังกฤษตอนนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 the boys ค่ะนี่ก็ the boys เติม s มีกี่ตัวคะ มีไม่ใช่ขอโทษค่ะ the boys มีกี่คนคะ the boy มีหลายคนใช่ไหมคะ เติม s แสดงว่าต้องเติม are นะคะ The boys are playing football ฉันกำลังเล่นฟุตบอลตอนนี้นะคะ ต่อไปนะคะ the dog and cat dog and cat มี2ใช่ไหมคะ ก็ต้องเป็น are The dog and cat are running into the house now น้องหมาและน้องแมวกำลังวิ่งเข้าไปในบ้านตอนนี้นะคะ ต่อไป a boy ค่ะ a boy มีกี่คนคะ คนเดียวแสดงว่าต้องเป็น is นะคะ A boy is crying now น้องเด็กผู้ชายกำลังร้องไห้ตอนนี้นะคะ ข้อที่ 7 the birds ค่ะ the birds the birds เติม s เห็นไหมคะ the birds เติม s แสดงว่ามีหลายตัวต้องเป็น the birds are singing outside my bedroom now นกหลายตัวกำลังร้องเพลง ด้านนอกหน้าต่างห้องนอนของฉันตอนนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 8 ค่ะ My brother are sleeping now น้องชายของฉันกำลังนอนหลับตอนนี้นะคะ ต่อไป we ใช่ไหมคะ we คือเรา เราก็มีสองคนใช่ไหมคะ พอมีสองคนจะต้องเป็น we are going to school now เรากำลังไปโรงเรียนตอนนี้นะคะ ข้อที่ 10 ค่ะ I ใช้กับอะไรคะ I am taking a shower now ฉันกำลังอาบน้ำตอนนี้นะคะ โอเคนะคะ เป็นไงคะ พอจะเรียนภาษาอังกฤษเข้าใจไหมคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับเพื่อนๆที่ยังเรียนภาษาอังกฤษไม่เข้าใจในชั้นเรียนนะคะ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะได้เข้าใจ present continuous ในชั้นเรียนได้มากขึ้นนะคะ รวมไปถึงผู้ที่เป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ ก็สามารถทบทวนเรื่องนี้เพื่อใช้ในการสอบ เป็นพื้นฐานในการสอบ TOEIC TOEFL สอบครูผู้ช่วยได้ เพราะภาษาอังกฤษ grammar ก็จะเป็นเรื่องเดิมๆนะคะ ถ้าเราพื้นฐานดีเราสอบได้แน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้จบแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ